ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำ
ดอกโศก ดอกโศก เดี๋ยวก่อนดอกโศกฟังคุณนายก่อนได้ไหม
ไป
ใจเย็นก่อนสิ
ไป
มีสติหน่อย
ไปแล้ว
ดอกโศก
ไปแล้วยังไปหรอก
ดอกโศก ดอกโศก เคยสัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่เจออะไรจะคิดให้ดีก่อนฟังก่อนสิ
ไป
ทำไมไม่มีสติแบบนี้
ไป
ใจเย็นๆได้ไหมตั้งสติหน่อยดอกโศกดอกโศก ดอกโศก นี่ไปฟังคุณนายดอกโศก มีเหตุผลหน่อย สัญญาคุณนายแล้วไม่ใช่เหรอว่ามีอะไรจะคิดให้ดีก่อน คิดให้ดีก่อนได้ไหม
ป้ามอนป้ามอน ป้ามอน
ดอกโศก
คุณนายคะคุณนายคุณนายคะ คุณนายคะออกมาก่อนเถอะค่ะ คุณหนูคะ
มอนพาหนูออกไป หนูไม่อยากอยู่หนูจะไปมามอน
คุณหนูยังไม่สบายอยู่เลยอะค่ะไปนอนก่อนนะคะ
ไป หนูไม่นอนค่ะหนูจะไป
คุณหนูคะอยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าอยู่ด้วยค่ะ
หนูจะไปมาหนูจะไป ไม่ ไม่เอาจะไปอะป้า
ดอกโศก
ไม่
ดอกโศก
ไป
โอเค คุณนายไปแล้ว คุณนายไม่อยู่แล้ว
คุณนายบอกว่ารู้ว่าจะเสียดอกโศกไป แปลว่าคุณนายจะปล่อยมันไปใช่ไหม
คุณจะกลับไปหาแม่มันเหรอ
ปอง ขอร้องนะอย่าพูดอย่างนี้อีก การกลับไปหาปิยากมล ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในโลกที่ฉันจะทำ แต่ฉันจะไม่มีทางทำมาเด็ดขาด ยายครับ ผมรู้ครับว่าผมต้องสูญเสียดอกโศกไป แต่ผมจะไม่ปล่อยดอกโศก ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
มันก็ไม่ใช่ความผิดใครอ่ะพี่จิตรก็ไม่ผิดนะ
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ย ปริยากมลไม่ผิด แต่สิ่งที่เขาจะทำต่อไป ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร ยาย
ค่ะ
ยายรู้จักลูกสาวยายดี ยายว่าเขาจะทำอะไรที่มันถูกต้องบ้างไหมครับ
ต้องคอยดูกันต่อไปอ่ะ คอยดูซิว่าแม่จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรอีก โอ้ย กลัวใจจริงๆเลยว่ะ
ตายแล้วคุณหนู คุณนายคะ คุณนายคะคุณนายคุณหนูไปโน่นแล้วค่ะ
ดอกโศก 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 ดอกโศกเดี๋ยวก่อน ดอกโศก ดอกโศก ฟังคุณนายก่อน นี่ดอกโศก ใจเย็นก่อนได้ไหม ใจเย็นๆก่อนฟังคุณนายก่อนสิ นี่อย่าเสียอารมณ์หน่อยใจเย็นดอกโศก ดอกโศก ดอกโศก
หนูอยากกลับบ้าน หนูอยากกลับบ้านยายพาหนูกลับบ้านหน่อย
กลับลูกกลับเดี๋ยวยายพากลับเองไปกลับปองปองปองไปเรียกแท็กซี่
ไปเร็วไปลูกไปไปลูกไปไปไปมาค่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ค่ะเดี๋ยวป้าเปิดให้ ไม่ร้องนะไม่ร้องนะไม่ร้อง
ไปนะคุณนาย
ปอง
คุณนายตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เขาช็อกไปแล้วเห็นปะล่ะ รอให้เขารู้สึกตัวก่อนยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเอายังไง
ตกลงดอกโศกเขารู้แล้วใช่ไหมว่าคุณเป็นแม่ แล้วลูกก็ไม่รักแม่เหมือนกัน
จะบ้าหรือยังไง ฉันไม่รักเขา ก็เหมือนกับที่เขาไม่รักฉันนั่นแหละ
ทำไมอ่ะคนเป็นแม่ลูกกัน ทำไมไม่รักกัน
ฉันจะพูดให้คุณฟังนะ สมมุติถ้ามีวันหนึ่ง มีคนคนหนึ่งเอาหลักฐานมาให้คุณ เอาหลักฐานมาให้ครบเลยนะ บอกว่าอูไม่ใช่ลูกคุณ แล้วเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งมา บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูก คุณจะทำยังไง
ก็ยากเหมือนกันนะ
คิดสิ คุณจะรักลูกคนใหม่ แล้วเลิกรักลูกคนเก่า ได้ไหม ไม่รักอู
ไม่น่าจะได้
แล้วคุณจะทำยังไง
ผมก็คง รับลูกจริงมาเลี้ยงแต่ก็ยังรักอูแล้วก็เลี้ยงอูอยู่เหมือนเดิม
คุณจะรักลูกจริงของคุณ เท่ากับที่รักอูไหม
ไม่เท่าอู
ไม่มีทาง ไม่ใช่แค่ไม่เข้าอย่างเดียวนะฉันจะบอกคุณให้ฟัง เพราะว่าคุณไม่รัก แล้วก็จะไม่ผูกพันกับลูกคนใหม่ด้วย
น่ากลัวจะใช่
นี่ไง ก็นี่ไง นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมฉันกับดอกโศก ทำไมเราถึงไม่รักกัน
ผมเคยคิดว่ามันเป็นอัตโนมัติซะอีก ถ้ารู้ว่าใครเป็นลูกเราคงรักเลย แต่ มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ สำหรับฉันมันไม่เห็นจะอัตโนมัติเลย ฉันไม่รักลูก หรือจะพูดอีกอย่าง ฉันยังไม่รักเขา
คุณไม่รักเขา คุณก็เลยไม่ปล่อยผู้ชายให้กับเขา
ก็ทำนองนั้น ฉันรักกับอัศนัยมันนาน นานจนทนไม่ได้ที่เขาจะไปรักกับผู้หญิงอื่น
แม้แต่ลูกสาวของตัวเอง
แม้แต่ลูกสาวของฉัน
ปอง ดอกโศกเป็นยังไงบ้าง
ฉันพามันเข้านอนแล้วคุณนาย แต่เหมือนตัวมันจะร้อนอ่ะให้กินยาแล้วนะคุณไม่ต้องห่วงนะ คุณเองก็เหมือนกันน่ะ พักผ่อนให้มากๆเดี๋ยวจะไม่สบายไปอีกคนนึง โอเคโอเค แม่ก็เหมือนกันน่ะ เมื่อไหร่จะหยุดร้องไห้สักทีอ่ะ
ปอง เอ็งนึกถึงใจหลานเอ็งมั่งสิ ต่อไปนี้ เรื่องนี้จะหลอกหลอนมันจนตาย
เฮ้ย นี่เองสองคนมีเรื่องอะไร ฮะ เล่าให้ฟังมั่งไม่ได้เลยไง
นั่นดิ ไอ้โศกเป็นไรเหรอแม่
พอพอพอเงียบก่อนเถอะนะไอ้หมายก็เหมือนกัน
ในใจ มีเรื่องอะไร เอ็งเล่าให้ข้าฟังไม่ได้เลยเหรอ
เห็นฉันกับพ่อเป็นคนนอกเหรอแม่
คือ ไอ้โศกมันมีเรื่องแม่นิดหน่อยน่ะ แล้วฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ
รู้จักเหมือนกันนะ ไอ้คำว่าเป็นห่วง เห็นไหม ชง
มีเงินอู้ฟู่ขึ้นมารู้จักเป็นห่วงคนขึ้นมาเชียว แม่ ไอ้โศกมันเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครตั้งแต่เล็กแล้วนะ วันนี้มันช็อก เดี๋ยวแม่คอยดูพรุ่งนี้สิ
ทำไม
ฉันว่า มันจะเป็นอีกแบบนึง ไม่เหมือนวันนี้เลยล่ะ